Three, two, one.
สวัสดีครับผมสวัสดีนานะท่านผู้ชมนะครับที่มี ใจรักในการตกปลาธรรมชาติทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมปานานะมาอยู่ที่หมายเดิมครับเป็นหมายบ่อดินนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับปั๊มพีที บ้านที่นะครับผมอันนี้ก็อยู่ระหว่าง อำเภอสารปีครับบ้านที่นะครับผมก็วันนี้หมายนี้ก็มาหลายเตื้อแล้วครับผม ก็ส่วนมากก็ ปลาน้อยจะนักนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาลองดูว่าจะมีปลาใหญ่ก่อนนะครับผมก็วันนี้นี่ผม จะลองเล่นเป็นทุ่นที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับผมที่กินตะกั่วนักๆหน่อย ครับผมก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น balance นะครับผมสองตะขอนะครับ ทุ่นใหญ่ๆนะเพราะว่าปลาน้อยมันนักครับผมผมก็ค่อยให้เหยื่อมันตกถึงพื้นไวที่สุดนะครับ ทุกทีที่ผมมาจอมนี่ก็จะ เล่นเป็น balance ซึ่ง ตะกั่วมันน้อยครับเพราะว่าทุ่นกินตะกั่วน้อยครับเหยื่อเลยลงปืนจ้าจ้าหน่อยปลาน้อยกวนนะครับผม กว่าที่เหยื่อจะถึงปืนก็ ละลายหมดแล้วนะครับผมผมก็คิดว่าปลาใหญ่อาจจะมี มันบัดตันกินปลาน้อยนะครับตอนนี้ก็จะลองดูครับทุ่นใหญ่ๆนี่นะครับ ครับเหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้นะครับก็มีไฮเกตกุ้งครับที่มันเหลือ เขาแล้วนะครับ แล้วก็มี ไฮเกตเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้เริ่มตกในระยะสามหกก่อนนะครับผมสายเมนก็ สิบปอนด์ครับสายหน้าแปดปอนด์นะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาลองดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผมวันนี้ครับ ก็อย่างไรนะครับผมช่วยกัน กดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. They cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy about you, about
เนี่ยนะครับลองถออากาศทุ่นนะครับ
about you,
จะโจ้งไปเนาะ
you, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.
ทุ่นบ่ได้ตั้งครับนะปลาน้อยหวดครับ จริงตอนหาหน้าดีนี้ผมหาไว้แค่สามข้อนะครับเหมือนปลาน้อยจะลาก เข้าฝั่งมานะครับ นะท่านใดมีนะครับมีวิธีที่จะลบหลีกปลาน้อยได้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมตั้งลุ่มหน่อยนะครับผม ว่าควรจะแย่ใดดีนะครับ เหยื่อผมน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ หนักอยู่ครับ อันแน่ อย่างนี้นะครับผมนะนะครับ งานใช้ได้ครับ ยังครับยังหมดแฮง เฮ้ย โอ้ ผมว่าแล้วครับมันต้องมีครับผม ไอ้ย ว่าแล้วครับมันต้องมี ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น โอ้ใส่สวยใจได้เลยครับนะครับ นี่ครับผมมานะครับ ปลานิลตัวแรกของไม้นี้นะครับ ที่เราตามหากันครับผม ใช้ได้ครับ
With some salt and lime. Oh my, am I alright?
ครับผมนะครับตอนนี้ห้าโมงกึ่งนะครับผมเกือบหกโมงละตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับ ตามคุมมุมครับผม แต่วันนี้ก็ กว่าจะฝ่าดงป่าน้อยได้นะครับผมก็ใช้กันเป็นหลายเทคนิคเลยครับตอนแรกก็ จอมมันล้านอยู่ครับจอมไปจอมมาก็บบาลานซ์กรรมครับเพราะว่าเหยื่อตกถึงพื้นจานะครับเพราะว่าฝูงปลาน้อยนักขนาดเลยครับ ก็เลยเพิ่มตะกั่วไปเพิ่มตะกั่วกั่วไปก็ยังไม่ค่อยเป็นผลครับแล้วอาหารครับปั้นดึงลูกหมุน ปั้นดึงตะขอนะครับผม ก็จ้องไป กว่าจะฝ่าได้ก็ทุกยากลำบากเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ก็ ถือว่าฝ่าฝูงปลาน้อยมาได้นะครับผมสำหรับผลงานวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผลงานวันนี้ก่อนครับ นี่ก็ได้แต้มเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานิลตัวแรก สำหรับหมายนี้นะครับผมที่ใดนะครับ ถือว่าไซส์โอเคอยู่นะครับผมนี่ครับ วันนี้นะครับผมงานวันนี้ ไปนะครับผมฝากนะๆนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นเตือนแรกนะครับผม ลงได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่อุตส่าห์เข้ามารับชม ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผมขอบคุณครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
We cheer to the governor. The beer was a lover. Trust me, ain't no amateur. Yeah, we got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.